ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอเปรียบเทียบขนาดไซส์ของกล่อง K นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็น 3 ไซส์ที่เป็นไซส์ถือว่าเรียกว่าไซส์ใหญ่นะคะ ถ้า K พันก็ จะเป็นเริ่มจะเป็นไซส์ที่ขายให้กลุ่มงานหน่วยงานราชการเยอะนะคะนุ้ยจับมาให้ดูนะคะ K พัน ก็คือกล่องกลุ่มนี้จะใส่ A ทรง A4 ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ K 1,200นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันใหญ่สุดก็จะเป็น K 1,500 K 1,500นี่ก็ เป็นไซส์ที่เรียกว่า ส่วนใหญ่จะขายพวกเก็บพวกเขาที่เขาเก็บของนะคะ จะเป็นไซส์ที่ใหญ่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้แล้ว มันจะเสี่ยงต่อการแตกค่อนข้างง่ายอะนะคะ ก็ไซส์ที่ขายกับหน่วยงานค่อนข้างเยอะก็จะเป็น K พันนะคะ กับ1,200นะคะ ที่จะขายกลุ่มราชการนะคะ เก็บเอกสารนะคะ ขอบคุณค่ะ